ห้า คำถามหรือคำพูดต้องห้ามในผู้ป่วยซึมเศร้า การพูดคุยกับผู้ป่วยซึมเศร้าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากคำพูดบางคำอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ป่วยได้มากกว่าที่คิด ต่อไปนี้คือ ห้า คำถามหรือคำพูดต้องห้ามที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง ทำไมถึงเศร้า หรือมีอะไรให้เศร้าขนาดนั้น คำถามเหล่านี้อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าความรู้สึกของตนเองถูกลดทอน หรือไม่ได้รับความเข้าใจ โรคซึมเศร้าไม่ใช่แค่ความรู้สึกเศร้าธรรมดาแต่เป็นภาวะที่ซับซ้อนและเกิดจากหลายปัจจัย สอง ทำไมไม่คิดบวก หรือทำไมไม่มองโลกในแง่ดี คำถามเหล่านี้อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าตนเองผิดปกติที่ไม่สามารถควบคุมความคิดของตนเองได้ โรคซึมเศร้าทำให้การคิดบวกเป็นเรื่องยากและการพยายามฝืน อาจทำให้สถานการณ์แย่ลง สาม เมื่อไหร่จะหาย หรือทำไมยังไม่หายอีก คำถามเหล่านี้อาจสร้างความกดดันให้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ต้องใช้เวลาในการรักษา และการถามถึงระยะเวลาอาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสิ้นหวัง สี่ แค่นี้เองทำไมต้องคิดมาก หรือเรื่องแค่นี้เองทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย คำถามเหล่านี้เป็นการลดทอนความรู้สึกของผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจตนเองและรู้สึกแย่มากขึ้น ห้า สู้ๆนะ หรือเข้มแข็งไว้ ถึงแม้ว่าคำพูดเหล่านี้จะเป็นการให้กำลังใจแต่สำหรับผู้ป่วยซึมเศร้า คำพูดเหล่านี้อาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองอ่อนแอที่ไม่สามารถสู้หรือเข้มแข็ง ได้ สิ่งที่ควรทำแทนการพูดหรือถามนั้นคือ การรับฟังด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจ เสนอความช่วยเหลืออย่างจริงใจ และควรชักชวนให้ผู้ป่วยไปพบจิตแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตต่อไป